สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ วันนี้หน่อยมีที่ดินแปลงสวยมานำเสนออีกหนึ่งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ 408 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 14 แยก 23 ค่ะ ที่ดินถมแล้ว 30% เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง 26 เมตร ลึก 67 เมตรนะคะ หันหน้าไปทางทิศใต้ ไฟฟ้าประปาเข้าถึงนะคะ ติดถนนสาธารณะเข้าออกได้หลายทาง และผังของที่ดินแปลงนี้เป็นสีส้มย7นะคะ สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ทุกประเภท บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ออฟฟิศ โกดังนะคะ หรือทำเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นหอพักเนี่ย ได้สบายเลยค่ะ การเดินทางเข้าออกจากถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 นะคะ เพียง 450 เมตร หรือการเดินทางไปเมกะบางนาเพียง 5.9 กิโล ซีคอนสแควร์ 4.9 เซ็นทรัลบางนา 4.8 และสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพียง 18 กิโลค่ะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ มหาลัยรามคำแหง 2 โรงเรียนนานาชาติ และโรงพยาบาลตลาดร้านค้านะคะ ซึ่งเป็นทำเลที่ดีเลยค่ะ และสามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของบอกขายอยู่ที่ตารางวาละ 20,000 บาทค่ะ รวมราคายกแปลงก็อยู่ที่ 8,160,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงในทำเลนี้เลยนะคะ เจ้าของบอกขายบอกถูกมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมที่ดิน มาได้ที่เบอร์โทร 0909839858 นะคะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ